สวัสดีค่ะ คนเกิดวันพุธทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงคนเกิดวันพุธค่ะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เรามาเจอกันนะคะในแต่ละเดือนเนาะเดือนละหนึ่งครั้งนะคะมาดูกันในเรื่องของการงาน การเงินความรัก และก็เรื่องของสุขภาพค่ะ ยังไงก็ตามแต่นะคะ ยังคงเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว จึงขอให้คนเกิดวันพุธทุกท่านนะคะ ดูเป็นแนวทางเท่านั้น แม่หมอจะมีไพ่สองสำรับนะคะ ไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลประกอบกันค่ะ เรามาดูกันที่เรื่องการงานกันก่อน สิงหาคมนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธค่ะ การงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างอะเคลื่อนไหวหน่อยสิ ดวงคนเกิดวันพุธเรื่องการงานค่ะ Oracle ใบแรกเนี่ยมาในเรื่องของการประสานงานนะคะ ใบที่สองก็ยังคงเป็นการทำงานระหว่างคุณนะคะทำงานร่วมกับหุ้นส่วนกับเพื่อนร่วมงานกับบริวารหรือเป็นเรื่องของการติดต่อประสานงานนะคะ อาจจะต้องเน้นเรื่องนี้หน่อยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนาะวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบนะคะ ต้องเน้นนะเอกสารต่างๆ การประสานงานให้มันมีความราบรื่นมากที่สุด ส่วน ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด นะคะ ได้ไพ่เงิน ไพ่เงินที่ขึ้นมาในเรื่องของการงานเนี่ยมันบ่งบอกถึงความสำเร็จนะคะ เพราะว่าถ้ามันไม่สำเร็จนะเงินมันไม่มาอยู่แล้ว อันนี้เงินมาเงินมาเพียบเลยนะเงินมาเพียบเลย เพราะฉะนั้นมันบ่งบอกถึงความสำเร็จของงานอยู่แล้วนะคะ เรียกได้ว่านะสำเร็จตามเป้านะคะ เป้าหมายที่คุณวางเอาไว้มีโอกาสที่คุณจะได้ตามเป้านะคะ ในเรื่องของการงาน ทาโร่นะคะ ทาโร่ค่ะ The Chariot นะคะ โอ้ Judgment อัศวินถ้วยค่ะ ถือว่าดีนะคะ ไพ่ดีทุกใบค่ะ ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสิงหาคมนะคะ เรื่องของการงาน คือช่วงแรกเนี่ยหนึ่งถึงสิบคุณจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธต้องทำงานในเชิงรุกนะคะ ต้องมีเรื่องของการวิ่งเต้นนะ ต้องใช้ความพยายาม ต้องใช้พลัง พลังทั้งพลังกาย พลังใจ แล้วก็พลังสมองนะคะนะคุณอาจจะต้องเริ่มต้นลงมือทำอะไรสักอย่างอย่างจริงจังด้วย คิดวางแผนและทำอย่างจริงจังนะคะ และทำในเชิงรุกอย่างที่บอกนะแล้วก็สิ่งที่จะต้องควบคุมนะคะ คือหลายๆท่านอาจจะมีจะต้องเดินทางด้วยนะคะเดินทางนะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหลายสิ่งหลายอย่างนะคะนะยังไงก็ตามแต่สิ่งที่คุณจะต้องเน้นคือเรื่องของการควบคุมอารมณ์ ควบคุมคำพูดนะคะ รวมถึงควบคุมการกระทำของตัวเองด้วย ซึ่งมันอาจจะการกระทำของคุณอาจจะส่งผลกระทบกับเพื่อนร่วมงานนะกับคนที่คุณต้องทำงานด้วย หรือคุณต้องไปประสานงาน บางทีเราจะใจร้อนนะแล้วก็อาจจะวู่วามพอสมควรเพราะอะไรเพราะความเอาจริงเอาจังนะคุณไม่ได้ทำเล่นๆนะเออคุณไม่ได้ทำเล่นๆนะคุณลงมืออย่างจริงจังแล้วก็คุณก็เหนื่อยด้วยนะดังนั้นอาจจะมีเรื่องของการควบคุมอารมณ์นะควบคุมคำพูดคำจาอาจจะควบคุมไม่ค่อยได้นะต้องระวังการประทะนะคะนะปะทะกับเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วน นะในขณะเดียวกันคุณอาจจะรู้สึกว่าเออทำไมฉันเหนื่อยอยู่คนเดียวเหมือนกับว่าเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยช่วยนะหุ้นส่วนทำอะไรอยู่นะคือจริงๆแล้วต่างคนต่างทำแหละนะต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองก็ไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวกันเท่าไหร่นะคะนะได้ถามว่ามันเป็นไพ่ของความสำเร็จหรือเปล่า หนึ่งถึงสิบ ไอ้สิ่งที่เราทำมันจะประสบความสำเร็จไหมมันจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ไพ่ The Chariot นะคือจริงๆมันเหนื่อยก็จริงแต่ว่ามันก็จะเป็นไพ่ที่มีความมั่นคงเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสำเร็จเหมือนกันแล้วก็มีความคืบหน้านะคะมันไม่อยู่นิ่งแน่นอนค่ะมันคืบหน้าแน่นอนแต่เราต้องผลักดันมันด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ต้องเอ่อควบคุมการการประสานกับคนอื่นด้วย ช่วง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ สิงหาคม คุณอาจจะต้องรับมือนะคะกับการตัดสินใจบางอย่างนะคะตัดสินใจบางอย่าง ที่นะเป็นการ ได้ข้อสรุปนะคะเป็นข้อตกลงนะคะเรื่องของการที่จะ ประกาศนะคะประกาศสิ่งที่เราคิดว่าเราจะทำหรือเราตกลงใจแล้วนะฉันจะทำแบบนี้แบบนี้นะนะคะเป็นความตกเป็นข้อตกลงใจของตัวคุณเองนะรวมถึงนะเป็นไพ่ที่ ถ้าบอกว่า มันดีก็ดีนะคะแต่ว่าคุณต้องทำดีมาก่อนมันเป็นเรื่องของของผลของการกระทำอะค่ะทำดีย่อมได้ดีนะถ้าคุณทำดีมาโดยตลอดอย่างคุณเหนื่อยช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเนี่ยนะสิบเอ็ดถึงยี่สิบคุณไม่ต้องห่วงเลยนะคะความสำเร็จมาแน่นอนนะคะแล้วก็คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าเออคุณหายเหนื่อยนะคุณหายเหนื่อยแต่ว่านะแหมมีแต่ทุกทีเลย <laughs> แม่หมอก็ติดแต่ <coughs> เพราะว่านะคะ มันมีเรื่องของเอกสารมันมีเรื่องของการสื่อสารระหว่างคุณกับคนอื่นๆด้วยเราอาจจะต้องเน้นตรงนี้ด้วยนะคะความละเอียดความรอบคอบถ้าเอกสารพร้อมนะการสื่อสารชัดเจนนะคะผลลัพธ์มันดีอยู่แล้วนะคุณอาจจะต้องได้ตัดสินใจในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นสิ่งใหม่ๆนะคะซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ไปแบบว่าเปลี่ยนแบบ ไม่อยากจะใช้คำว่าหน้ามือเป็นหลังมือเพราะบางท่านก็งานดีมาโดยตลอดอยู่แล้วนะคะแต่ว่าการตัดสินใจครั้งเนี้ยในช่วง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เนี่ย มันจะส่งผลต่อชีวิตของคุณแบบ มากอะค่ะส่งผลหลักๆเลยมันจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปอีกแบบนึงนะคะนะอย่างอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจเปลี่ยนงานตัดสินใจ ทำกิจการใหม่หรืออะไรแบบนี้เนาะนะคะแต่ว่ามันเป็นมันเป็นไพ่ที่ออกมาดีมากกว่าที่จะไม่ดีแล้วที่สำคัญนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด มันได้ไพ่ดีทั้งสองใบความสุขความสมหวังความสบายใจการร่วมมือจากคนรอบข้างนะคะการสนับสนุนนะคนอื่นๆก็ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะในเรื่องของการงานนะแล้วก็ยังมีไพ่เงินขึ้นมาอีกมันก็เลยกลายเป็นว่าเออไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไรในช่วง สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ เนี่ย เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง นะคะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเอ่อมันจะส่งผลดีต่อเนื่องไปด้วยนะคะ ถือว่าไพ่ดีแทบจะทุกใบนะคะสำหรับเรื่องของการงานนะคนเกิดวันพุธทำอะไรก็มีโอกาสจะสำเร็จเพราะฉะนั้นลุยเลยนะคะอย่าลืมนะคะเรื่องเอกสารสัญญาเรื่องของความถูกต้องเรื่องการตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะการสื่อสารแล้วก็การทำงานในเชิงรุกนะคะเหล่านี้คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับคุณในการที่จะประสบความสำเร็จในช่วงท้ายนะคะของเดือนเนาะ ดีมากค่ะ ต่อไปเรามาดูการเงิน การเงินคนเกิดวันพุธนะคะสิงหาคมค่ะ เป็นไพ่ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ อันนี้เป็นโอกาสได้เงินได้ทองนะคะ มีโอกาสในการที่จะได้เงินก้อนมีโอกาสที่จะเรียกได้ว่าเงินหล่นใส่มือนะคะ แต่ว่ามือต้อง <laughs> มือคุณต้องพร้อมที่จะรับเงินด้วยนะ ถ้าใครที่ดูคลิปแม่หมอประจำจะรู้ว่านะแม่หมอชอบที่จะเรียกไพ่ใบนี้ว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอานะคะเพราะในลักษณะมือลักษณะนิ้วเนี่ยมันจะยาวกว่าปกตินะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่านะไอการที่แบบว่าเราจะได้เงินที่มันจะมาถึงมือเราหรือเปล่าเนี่ยบางทีมันอาจจะมีคนอื่นที่จะมาแย่งเราไปไหมหรือว่ามันก็มีความไม่แน่นอนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้ความพยายามมากหน่อยนะคะ แต่ว่ามันมีโอกาสแน่นอนนะมีโอกาสจะได้เงินได้ทองเนาะ ช่วง หนึ่งถึงสิบ สิงหาคมนะคะเตรียมเงินสำรองไว้เลยค่ะ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคมเตรียมเงินสำรองไว้คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินค่าใช้จ่ายโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนนะคะอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางเรื่องของการท่องเที่ยวบางคนวางแผนพักร้อนนะคะไปเที่ยวมีเรื่องของการเดินทางพักผ่อนหย่อนใจแต่ว่าคุณตั้งงบเอาไว้แค่เนี้ย คุณตั้งงบเอาไว้แค่นี้แต่พอคุณไปจริงๆมันจะจ่ายแบบว่า <laughs> มันจะเกินงบนะคะเป็นเกินงบเพราะฉะนั้นอาจจะต้องดึงเงินสำรองออกมาใช้พอดึงเงินสำรองออกมาใช้เนี่ยคุณอาจจะมีพอใช้จ่ายนะคะหนึ่งถึงสิบโอเคละเราไปเที่ยวแล้วเราเอาตัวรอดได้นะคะหรือมีเรื่องฉุกเฉินที่ต้องจ่ายก็เอาตัวรอดได้เช่นเดียวกันนะบางคนขับรถนะขับรถไปเที่ยวนะคะบางทีอาจจะเหมือนกับว่าอ่าอ่ารถมีปัญหานะคะต้องเอ่อมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะจะฉุกเฉินฉุกละหุกอยู่เนาะนะต้องเตรียมแผนสำรองเอาไว้นะคะ แผนสำรองควรจะต้องมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะเพราะอะไรสมมุติว่าปกติแล้วแผนสำรองของบางท่านอาจจะแบบอืมเนี่ยเรามีเรามีแฟน นะแฟนเราก็พอจะแบบว่าเออจะช่วยเหลือได้นะเวลากรณีฉุกเฉินเรามีพี่น้องเรามีเพื่อนสนิท คนใดคนหนึ่งเนี่ยอาจจะ ไม่สะดวกที่จะช่วยในช่วงเวลาวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบคุณจะต้องมีแผนสองว่าถ้าคนนี้ช่วยเหลือเราไม่ได้นะเราจะขอให้ใครช่วยนะคะแต่ถ้าบางท่านบอกว่าแม่หมอไม่ชอบให้ใครช่วยคุณก็ต้องวางแผนในเงินเตรียมเงินสำรองไว้ให้ดีนะคะว่าเราจะหยิบจะจับตรงไหนมามีขอคำแนะนำจากไพ่ก็แล้วกันนะคะนะมีคำแนะนำไหมช่วงหนึ่งถึงสิบนะคะเพราะว่าเออมันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นเนาะ สิ่งที่จะช่วยได้นะคะคือนะการพยายามหาเงินให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เหนื่อย ลุยงานให้มากกว่าเดิมทำงานให้หนักกว่าเดิม เพื่อที่จะให้ได้เงินมากพอนะคะอันนี้แม่หมออัพคลิปล่วงหน้านะคะเพราะฉะนั้นนะใครที่มีเอ่อเขาเรียกว่า มีแบบว่าจะทำงานเอ่อจะทำงานพิเศษนะจะทำ โอ ที อะไรก็ตามแต่นะคะคุณต้องพยายามหาเงินให้ได้เยอะๆต้องเหนื่อยมากๆหน่อยก่อนที่จะใช้เงินนะในขณะเดียวกันอาจจะเป็นไปได้ว่าอ่ะเราลองดูว่า แผนการที่จะไปเที่ยวของเราเนี่ย <laughs> เราอาจจะเอ๊ะพิจารณาอีกรอบนึงไหมนะคะ มันไม่มีทางลัด คำแนะนำจากหน้าไพ่มันไม่มีทางลัดมันเป็นเรื่องของการที่ พยายามที่จะ จัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะด้วยพลังของเราเองอะค่ะมันเป็นไพ่ของคนที่ที่ไม่ได้ขอให้ใครช่วยอะค่ะเออ มันเป็นไพ่ของคนที่ต้อง คือบางทีถ้าไปขอให้ช่วยเราเราจะไม่ได้รับความช่วยเหลือมันเราอยู่ในหน้าไพ่คนเดียวมันไม่มีใครอยู่ในหน้าไพ่กับเราเพราะฉะนั้นโอกาสจะได้รับความช่วยเหลือน้อยเราต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วก็จำกัดรายจ่ายให้ได้นะคะ มาดูช่วงสิบเอ็ดถึงยี่สิบ อ่า สิบเอ็ดถึงยี่สิบเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนนะคะโดยโอกาสนั้นเนี่ย คนที่นำมาให้คือใครนะคะเพื่อนแฟนคนรักคนสนิทนะคะหรือญาติพี่น้องนะคะมีใครคนใดคนหนึ่งมิตรของคุณน่ะนำนำโอกาสในการที่จะแบบว่าหาเงินหาทองหรืออยากจะใช้คำว่าโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะคะ นะจะพูดถึงโชคลาภก็ได้เพราะอยู่ดีๆเงินหล่นลงมานะคะนะพูดถึงโชคลาภพูดถึงลาภลอยก็ได้นะคะนะอาจจะแบบว่ามีคนใกล้ชิดนำมาให้เนาะนะเนี่ยมาละความช่วยเหลือ <laughs> แต่ว่าไม่ได้มาในช่วงหนึ่งถึงสิบนะมาสิบเอ็ดถึงยี่สิบดังนั้นหนึ่งถึงสิบคุณต้องประคองไปให้ได้นะคะสิบเอ็ดถึงยี่สิบเนี่ย การเงินคุณสบายมากนะแล้วเงินเข้ามาหลายทางด้วย โอกาสที่จะมีทางหาเงินโอกาสที่เงินจะเข้ามามันมีหลายทางแต่ต้องบอกว่ามันจะไม่ได้จริงๆ ถ้าคุณไม่เปิดใจไม่เปิดตาหรือไม่ตอบรับโอกาสในภาพนะคะเคุณยืนปิดตาตัวเองอยู่เพราะฉะนั้นพอยืนปิดตาเนี่ยมันจะเหมือนเราเพิกเฉยต่อโอกาสที่เข้ามานะคะหรือบางคนบางทีมีคนมาบอกว่าเธอเธอเธอทำเนี้ยสิทำเนี้ยสิอะไรแบบเนี้ยนะคะมันจะได้เงินนะนู่นนี่นั่นแล้วเราไม่สนใจนะเราไม่สนใจเราไม่ตอบรับโอกาสนั้นเรารีรอเราไม่มั่นใจอะไรก็ตามแต่นะคะมันก็เลยอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสนั้นไปอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะนี่คือสิ่งที่คนเกิดวันพุธอาจจะต้องตระหนักว่าเงินที่คิดว่ามันจะลอยมาใส่มือเราอ่ะมันอาจจะมาไม่ถึงมือเราก็ได้นะคะมือต้องยาวแล้วอาจจะต้องแบบว่าต้องเปิดหูเปิดตานะคะรับ รับฟังหรือมองหาโอกาสใหม่ๆแล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจังนะคะในการที่จะหาเงินเนาะ คือต้องบอกว่าถ้าแม่หมอจะอ่านให้แบบว่ามันดีมันเลิศอะไรแบบว่าจะรวยจะอะไรพวกนี้มันก็อ่านได้นะคะเพียงแต่ว่าเราจะไม่ได้ประโยชน์ ถ้าสมมติว่ามีหมอดูมาบอกว่าคุณจะรวยนะคะเดือนนี้รวยแน่นอนนู่นนี่นั่นนะคะอู้ใจฟูเลยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราก็ได้ถ้าเราถ้าเราไม่ได้มีแง่คิดหรือเราไม่ได้มีคำแนะนำนะดีๆจากหน้าไพ่ให้เราได้นำไปปรับหรือเรานำไปใช้มันจะได้เงินอย่างจริงจังนะคะ อ่ะมาดูช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด ค่ะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด อ่ะเริ่มลงตัวนะคะต้องบอกว่าการเงินลงตัวมั่นคงแล้วก็ดูสมเหตุสมผลมากกว่าช่วง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ คือช่วง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เนี่ยบางทีบทบทจะบทเงินจะมานี่เขามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะอย่างที่บอกว่าเงินมันลอยมันหล่นลงมาทับใส่มือนะไม่ทับหล่นลงมาใส่มือนะคะมีคนนำมาให้ด้วยนะอยู่ที่เราเปิดใจรับหรือเปล่านะแต่ช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด เนี่ยมันมาจากการทำงานมันจะมีเหตุมีผลในการที่คุณจะได้เงินนั้น มีคนนำมาให้เช่นเดียวกันนะคะถ้าคุณมองดูภาพนะคะครูโอ้ยเรานั่งอยู่นิ่งๆเลยเงินเราก็มีอยู่แล้วแล้วยังมีคนนะคะมีคนสามคนมายื่นเงินให้อีกนะมันเป็นไปได้ว่านะเงินที่คุณรอคอยจะมีคนนำมาให้มากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำคุณไม่ต้องไปตามอะไรมากมายแต่ว่าคุณต้องมีความชอบธรรมในการที่จะได้ด้วยนะคะคุณต้องมีความชอบธรรมในการที่จะได้เงินนั้นไม่ได้หมายความว่าอยู่อยู่เฉยๆก็ได้แต่มันเหมือนกับว่าเราผ่านการทำงานหนักนะคะหรือเราเอ่อมีเหตุผลที่จะต้องได้อะไรแบบนี้เช่นบางทีมีคนมายืมเงินไปหรือมีคนมากู้เงินไปอะไรแบบนี้นะคะนะคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณสมควรจะได้นะคะโอโอกาสที่จะได้เงินได้ทองสูงมากๆค่ะ คือถ้าคุณมองดูหน้าไพ่คุณก็จะรู้ว่าอ่าฉันได้แน่นอนนะคะนะแต่อย่าลืมนะว่ามันมีความชอบธรรมอยู่ด้วยนะคะเราต้องสมควรที่จะได้จริงๆเอาเป็นว่าการเงินที่ต้องระวังคือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนะคะ นอกนั้นก็สบายๆนะแม่หมอว่า เรามาดูความรักกันค่ะ คนโสดก่อนก็แล้วกันนะคะคนโสดวันพุธ โอ้ Oracle ก็ดีนะ ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบนะคะ Oracle ออกมาดีมากนะคะมันมีโอกาสที่นะคุณเองจะได้เจอเอ่อคนใหม่ๆนะคะโอกาสใหม่ๆเข้ามาเนาะเพียงแต่ว่าพอไปช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด เนี่ยมันจะค่อนข้างนิ่งมันเหมือนกับว่าได้คุยกันได้รู้สึกดีๆนะคะแล้วมันก็จะเงียบๆไปนะคะนะคุณจะไปเจอคนคนนั้นได้จากที่ไหนบ้างนะคะ นะจากเอ่อ จากการติดต่อประสานในเรื่องงานของการงานติดต่อประสานในเรื่องการเงินนะคะหรือบางทีมีเรื่องเงินเงินทองทองนะเรื่องของการลงทุนอะไรพวกนี้เรื่องของธุรกิจนะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะนะหรือนะที่หลักๆอีกอย่างหนึ่งก็คือการการออกงานการเข้าสังคมการไปงานงานมงคลค่ะมันเป็นภาพงานแต่งนะคะนะซึ่งอาจจะเป็นงานมงคลงานแต่งงานมั่นนะงานกินเลี้ยงอะไรก็ตามแต่ที่มีคนเยอะๆที่มีคนจากหลายกลุ่มนะคะมีทั้งคนรู้จักมีทั้งคนไม่รู้จัก นะมีโอกาสที่นะจะมีการเริ่มต้นสานสัมพันธ์แล้วก็จะได้เจอคนถูกใจณตอนนั้นแหละนะคะ ยี่เอ่อ หนึ่งถึงสิบนะคะหนึ่งถึงสิบนะทาโร่บอกว่ามีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นแบบว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ต้องบอกว่าด้วยหน้าไพ่เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณเองคุณเหมือนยังไม่พร้อมเลย เหมือนกับว่าเรื่องราวเก่าๆแฟนเก่าคนเก่าความสัมพันธ์เก่าๆที่เลิกไปแล้วอ่ะมันเหมือนยังวนเวียนอยู่นะคุณยังไม่ได้ออกจากออกจากที่เดิมอะค่ะคุณยังไม่ move on จากความรักครั้งเก่านะคะก็เลยอาจจะทำให้เหมือนกับว่าเออไม่ค่อยได้เปิดใจรับใครสักเท่าไหร่แต่มันมีโอกาสเข้ามานะคะมีโอกาสเข้ามาแต่คุณยังไม่เปิดใจรับนะคะนะหนึ่งถึงสิบนะคะเอาเป็นว่าไม่เป็นไรถ้าเรายังไม่เปิดใจรับนะคะเราก็อ่ะใช้เวลาอยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัวนะคะหาเงินไว้ให้เยอะๆนะคะ <laughs> นะหาเงินไว้ให้ได้เยอะๆแต่จริงๆต้องบอกว่าบางทีอาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณก็ได้นะคะที่ที่แนะนำให้รู้จักกันยังไงก็ดูกันตามสมควรตามเนื้อผ้าก็แล้วกันเนาะว่า โอกาสที่จะมีเข้ามาเนี่ยเราจะชอบไหมนะคะหรือว่าบางท่านจะอาจจะเป็นช่วงเวลาของการทำใจพยายามจะ move on นะคะถามว่ามันมีความเศร้าไหมมีความเศร้ามีความผิดหวังหรือเปล่าวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนะไม่เศร้าหรอกนะคะไม่เศร้าหรอกมันเหมือนกับว่าเราเองเราก็เริ่มอยู่ได้นะบางคนเลิกกับแฟนเก่ามานะคะนะยังรักเขาก็จริงแต่ว่าเราก็เหมือนเราก็ไม่ได้เศร้าแล้วนะคะเราก็พยายามที่จะมีความสุขกับปัจจุบันอะไรแบบนี้เนาะ นะอย่างที่บอกนะคะสิบเอ็ดถึงยี่สิบค่ะโอกาสที่จะเอ่อเจอคนที่จะเข้ามามีสูงมากนะคะ เอ่อมีโอกาสเจอนะคะมาทางสายงานด้วยนะคะเออคนทางสายงานเดียวกันเช่นเพื่อนร่วมงานคนในออฟฟิศแต่งงานนะคะนะจากที่คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าเออไม่เอาขี้เกียจไปใส่ซองอย่างเดียวนะคะไม่ได้แล้วนะคุณใส่ซองแล้วคุณต้องไปนะคะคุณต้องไปเพราะมีโอกาสที่คุณจะเจอจะเจอคนที่ถูกใจจะเจอคนที่แบบว่า เหมือนกับมันมันจะทำให้เราให้ชีให้ชีวิตเราตื่นเต้นนะคะเนาะถ้าเป็นผู้ชายวันพุธนะคะคุณอาจจะเจอคนที่เหมือนกับว่าเอ่อคุณก็ชอบคุณก็ถูกใจแหละแต่ถ้าในความรู้สึกของคุณเองคุณคุณยังไม่ค่อยได้กระตือรือร้นเรื่องนี้เท่าไหร่คุณยังสนุกกับงานคุณยังสนุกกับชีวิตโสดนะคะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงวันพุธสิผู้หญิงวันพุธมีคุณมีโอกาสเจอผู้ชายที่แบบว่านะเออจะว่ามีเสน่ห์ก็มีเสน่ห์นะเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์พูดเก่งแล้วก็นะเป็นคนที่ มันก็เป็นสเปคของสาวๆอะเนาะนะคะแต่ว่านะผู้ชายคนนี้เขายังไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องคบใครจริงจังนะคะเราดูกันไปเรื่อยๆได้แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กันได้ค่ะ ช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด นะคะในช่วงนี้เงียบเลยเออเนี่ยมันมันชอบเป็นแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่าพอเจอกันพอได้คุยกันแล้วเนี่ย มันยังไปต่อไม่ได้ในในในช่วงระยะเวลาอันใกล้มันเงียบเลยอะมันดูเงียบมันเหมือนกับว่าเออได้คุยแล้วก็มามาไม่สบายใจเนาะ จะเอายังไงดีนะคะ คุยเป็นเพื่อน คุยเป็นเพื่อนเลยค่ะนะเพราะว่าเอ่ออย่าคาดหวังนะคะคุยกันคุยเรื่องจริงจังคุยโน้นคุยนี้ไปนะคะให้ค่อยๆเรียนรู้กันไปคือถ้าคุณไม่คาดหวังแล้วสมมุติว่า ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด อยู่ดีๆที่คนที่เคยคุยคุยเขาหายไปเขาเงียบไปพอเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ได้ผิดหวังเราก็จะอ๋อฉันเตรียมใจไว้อยู่แล้วล่ะว่ามันมันยังไม่ได้ไปต่ออะไรในช่วงนี้ฉันก็คุยกับเขาเล่นๆคุยสนุกสนุกคุยเหมือนกับคุยเหมือนเพื่อนมีอะไรปรึกษาหารือกันอะไรแบบเนี้ยนะคะไพ่ก็แนะนำคุณว่าให้คุยให้คุยแบบเพื่อนคุยแบบเหมือนคนที่มีอะไรปรึกษากันคอยให้คำแนะนำกันเป็นกัลยาณมิตรในลักษณะนั้นนะคะเอาเป็นว่าก็อืมไม่คาดหวังเนาะ แหมอุตส่าห์ดีใจ <laughs> มาดูคนมีแฟนมีคู่บ้างค่ะ เปิดไพ่ไปก็ลุ้นก็ลุ้นไปด้วยนะคะอ่ะคนเกิดวันพุธนะคะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ค่ะสิงหาคมนะคะ Oracle เนี่ยคุณดูหน้าไพ่เป็นหลักเลยนะคะ ไพ่ทาโร่นะคะ เมื่อมันเป็นไพ่งานขึ้นมาเยอะเนาะ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบนะคะความสัมพันธ์ดีมากราบรื่นนะคะได้ใช้เวลาร่วมกันเนาะนะใช้ใช้เวลาร่วมกันเนี่ยความโรแมนติกอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่คุณสองคนได้พูดได้คุยได้วางแผนอนาคตด้วยกันค่ะวางแผนอนาคตด้วยกันอาจจะคุยกันเรื่องงานบ้างนะคะเนี่ยเธองานฉันเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะนะคุยกันให้คำปรึกษาหารือกันแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดูมันดูลงตัวนะมันดูลงตัวไม่โรแมนติกแต่มีความสุขและวางแผนอนาคตร่วมกันในระยะในระยะยาวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าดีมากคนที่เอ่อ ทะเลาะกันนะคะ หนึ่งถึงสิบ มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะมาคุยมาวางแผนกันว่าโอเคเราจะทำยังไงเราจะกลับมาคืนดีกันไหมหรือว่าเราจะคุยกันในสถานะไหนอะไรยังไงแบบนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้มาพูดคุยกันเนาะ ช่วง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะนะเรื่องงานเป็นหลักเลยค่ะนะเรื่องงานนะคะเรื่องความก้าวหน้าของงานเรื่องเอ่อของการเดินทางเรื่องของระยะห่างนะคะมันทำให้อาจจะทำให้คุณกับแฟนคุณเนี่ย ความสัมพันธ์มันดูเงียบๆมันดูนิ่งๆนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่สบายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะทำงานเยอะล้าเหนื่อยแล้วไม่ได้มีกระจิตกระใจที่จะมานั่งเอ่อที่จะมาเอ่ออยู่ด้วยกันมาเอาใจใส่กันหรือมาชวนกันไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอาจจะ อาจจะต้องยอมรับว่ามัน มันไม่ตรงกันนะคะ เช่นสมมุติว่าคุณอยากไปเที่ยวแฟนคุณเขาก็เข้าไปไม่ได้ด้วยสภาพร่างกายด้วยสภาพจิตใจหรือด้วยอะไรต่างๆนานามันเหมือนกับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าไม่พร้อม ไม่พร้อมสำหรับการที่จะมามาพบปะมามาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ นะเป็นภาพภาพคนที่แบบว่านอนอ่ะเหมือนนอนป่วยหรือหรือถ้าไม่ป่วยก็ล้าแล้วก็ต้องการการพักผ่อนเพราะฉะนั้นความรักมันมันต้องเข้าใจกันตรงนี้นะคะว่าอาจจะความต้องการไม่ตรงกันก็ต้องพยายามประคับประคองนะคะ ไม่ทะเลาะนะคะไม่ทะเลาะเพียงแต่ว่ามันก็จะมีระยะห่างเล็กๆน้อยๆเนาะ ช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด นะคะจะเป็นเรื่องครอบครัวจะเป็นเรื่องของการงานค่ะนะถ้าคุณแต่งงานแล้วนะคะนะก็ยังใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะนะมีเรื่องของเงินเงินทองทองมาบ้างนะคะนะการทะเลาะเบาะแว้งไม่มีแต่ว่าแม่หมอมองว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะทำให้คุณสองคนเอ่อมันอาจจะเป็นปัญหาในครอบครัวเราก็ได้นะคะเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อบางคนก็อาค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวซึ่งอาจจะไม่ใช่แค่ครอบครัวเรานะคะอาจจะเป็นครอบครัวของของทางฝ่ายหญิงหรือครอบครัวของทางฝ่ายชายประมาณเนี้ยนะแต่ว่ามันมันน่าจะเกี่ยวกับมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะก็อาจจะทำให้มีปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่ช่วยกันนะคะนะช่วยกันแก้ไข นะพอมีปัญหาพวกเนี้ยไม่ได้ทะเลาะกันนะแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะทำให้ความโรแมนติกหรือมันทำให้ ความหวานหรือความความสัมพันธ์มันอาจจะดูเหมือนมีอุปสรรคเล็กๆเพราะเรามีปัญหาร่วมกันเราต้องช่วยกันแก้ไขปัญหามันก็อาจจะมีไม่สบายใจบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ว่าก็ก็ยังคงความเป็นครอบครัวยังคงความรักยังคงแบบว่ามีความมั่นคงอยู่นะคะดังนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องของความรักเพียงแต่ว่าเราต้องพยายามที่จะเข้าใจในในบริบทต่างๆที่ที่มันมีโอกาสว่าสถานการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นและเราก็รับมือกันไปตามสถานการณ์นะคะ คนที่ทะเลาะกันเนี่ยอย่างที่บอกว่า หนึ่งถึงสิบ มีโอกาสนะคะแต่การจะกลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ยอาจจะดูกันไปในระยะยาวนะคะนะแต่ว่าแน่นอนว่าช่วงเดือนสิงหาคมเป็นช่วงเดือนที่คุณกับแฟนคุณเนี่ยแทบจะไม่ทะเลาะไม่มีปัญหาที่จะต้องทะเลาะมีแต่ปัญหาบางอย่างที่ช่วยกันแก้ไขช่วยกันหาทางออกหาทางแก้นะคะมันก็น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่นะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันนะคะแม่หมอมองว่าดีนะคะ สุขภาพค่ะแข็งแรงสมบูรณ์นะคะทั้งกายทั้งใจเลย <coughs> ต้องระวังอะไรไหมนะคะ ไม่เลยค่ะ นะแต่ว่าเออถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยเอ่ออาจจะต้องจุดอ่อนอาจจะอยู่ที่มือก็ได้นะคะ <laughs> จุดอ่อนอาจจะอยู่ที่มือข้อมืออาจจะมีเจ็บข้อมือนู่นนี่นั่นนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะคนที่ทำงานที่ต้องใช้มือเนาะเออ เอาล่ะดวงประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนเกิดวันพุธนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะเดือนหน้ามาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ